ฟีนิกซ์เป็นนกชนิดหนึ่งเป็นนกไฟใช่ไหมครับตำนานก็คือว่าตายแล้วก็เกิดใหม่ก็เหมือนผมที่นั่งรถเข็นแล้วลุกขึ้นมาสู้ชีวิต ทำได้หรือนั่งรถเข็นทำยังไงอ่ะพิการแล้วทำไมไม่อยู่บ้านลำบากคนอื่นเขาเลยผมจะทำได้เหรอจะควงได้เหรออันตรายนะไฟเข้าในรถเลยดึงอกไม่ได้ผมอ่ะต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง สวัสดีครับ ผมชื่อนายสราวุธบินหมัดครับ ชื่อเล่นชื่อบ่าวครับ ชื่อวงการไรเดอร์ฟีนิกซ์ครับ ผมเกิดสงขลาครับผม ถามว่าโตโตที่ไหนโตที่สมุยครับผม เพราะผมไปผมเกิดสงขลาแล้วผมย้ายไปอยู่สมุยตั้งแต่เด็กๆเลย เหตุการณ์ตอนนั้นตอนที่เอ่อ อุบัติเหตุขับรถเนี่ยครับผม แล้วก็อุบัติเหตุอ่ารถ ตัดหน้าเนี่ยครับผม ก็ตัดหน้าแล้วก็เราก็ หักหลบหักหลบแล้วก็ล้มไปนอนนอนพักฟื้นแล้วก็เป็นเป็นเส้นเส้นด้านหลังเนี่ยครับเป็นเส้นเส้นประสาทมันมันขาดอะไรแบบนี้ ใช่ไหมเพราะว่าตอนที่ล้มก็คือว่ามีไอ้ คมไอ้เหล็กที่คมมา บาดด้านหลังด้วยแล้วมันขาด เป็นแผลกดทับด้วย ใช่ก็ต้องรักษาต่อยาวเลย แล้วติดเชื้อด้วยครับ เริ่มควงกระบองไฟก็ ประมาณ สิบห้าสิบหกปีได้แล้วครับพี่ควงตั้งแต่อายุอ่าสิบสามสิบสี่ประมาณนั้นครับผมชอบ ดูดูในทีวีเห็นเขา มีการโชว์ ด้วยอะไรแบบนี้ครับผมตอนที่ติดไฟครั้งแรกก็คือว่ามีหมวกกันน็อกด้วยพี่ใส่หมวกกันน็อกเลยเพราะว่ากลัวโดนโดนโดนหัวใช่แล้วก็ใส่ เสื้อเสื้อแขนยาวแล้วใส่ถุงมือด้วย ใส่กางเกงยีนอะไรแบบเนี้ยใส่หมดเลยแล้วควงควงแล้วไอ้ไฟอ่ะ ก็เข้าเข้าในล้อเลยเหมือนที่ผมบอกไฟเข้าในล้อเลย ผมว่าดึงดึงดึงออกไม่ได้ดึงออกไม่ได้ไฟไหม้ไหม้ตรงเนี้ยแล้วผมก็ดูด มุฟตัวลงเลยก็มันมีมีผ้าอยู่ผมเอาผ้ามา คลุบเลยครับใช่ใช่ เพราะตอนนั้นก็คือว่าผมผมอยู่คนเดียวด้วยเพราะว่า คือคือแม่แม่เขาไม่ไม่อยากให้เล่นกับไฟอะไรแบบเนี้ยผมก็แอบแอบไปอะไรแบบเนี้ยลองลองดูอยากลองดูอะไรแบบเนี้ย ใช่ที่ข้างบ้านเลยครับผม ใช่เพราะแม่แม่นอนอยู่ในบ้านแล้ว <laughs> มันยากมากครับผมยากมากเหมือนว่าวงวงสวิงเหมือนว่าคนทั่วไปเขาจะเล่นวงแคบใช่ไหมครับผมพอเรานั่งรถวีลแชร์ มันต้องเล่นวงกว้างคือตั้งตั้งแต่ตั้งแต่เดินเดินเดินไม่ได้ตั้งแต่อุบัติเหตุก็คือต้องต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างแล้วอืมแล้วผมคิดว่าสิ่งที่ผมรักคืออะไร ก็คือการควงกระบองไฟ ครับผมแล้วผมก็ฝึก ฝึกแล้วก็ล้มลุกคลุกคลานมาตอนแรกก็ฝึกฝึกไม่ได้ครับผมเพราะนั่งรถเข็นฝึกไม่ได้ฝึกไม่ได้ แล้วผมก็ไม่ท้อพยายาม จนทำในสิ่งที่ผมรักได้ก็ตอนนี้ก็ออกมาโชว์อะไรแบบนี้ให้คน ได้ดูอะไรแบบนี้ครับ ตื่นนอนผมก็เปิดดูว่ามีมีงานอะไรไหมเข้ามีคนแสดงติดต่ออะไรมาไหมอะไรแบบนี้อันดับสองก็คืออาบน้ำอ่าอาบน้ำเสร็จแล้วก็กินข้าวกินข้าวเสร็จแล้วก็บ่ายสามแล้วก็ซ้อมครับผมมาซ้อมควงไฟอะไรแบบนี้ครับ ไม่ต้องรู้วิธีการจับกระบองด้วยครับผมพี่ดูว่าตรงไหนคือความเป็น center ตรงกลางพยายามจับตรงกลางเนี่ยครับพี่ให้มันอยู่ระหว่างตรงกลางพอดีคือการเล่นสองกระบองคือมันจะมีสี่
ครับ
สี่ทิศทางครับผม ว่าด้านล่างหนึ่ง สอง สาม สี่ใช่ไหมพี่แล้วก็ไปฝั่งนี้ ใช่แล้วขึ้นมาบน ฝั่งนี้นะเอาขึ้นแบบนี้เลยพี่
อ๋อ
เออ
ใช่ใช่แล้วก็ฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นนะพี่
เออ เออเออเออมาแล้วมาแล้ว
อ๋อมันมันต้องพลิกข้อมือด้วยนะ
นี่ แบบนี้พี่ไป
อ่าหนึ่ง
ขึ้นบน
เออ เออ
ครับแล้วก็
สอง
แล้วก็ลงล่างครับ
ผมจับแก้วยังร่วงเลยพี่จะให้ผมมาควงกระบองไฟ
ทนได้
มันไม่น่ารอดอ่ะ
สงสัยว่าวีลแชร์เนี่ยมันต้องปรับแต่งอะไรไหมถึงจะได้ทุกวัน
คือการปรับ เราต้อง ตัด ข้างๆเนี่ยพี่ตัด ข้างๆนี้ที่เป็น ที่จับอะอกเลยให้มันดูโล่งแล้วก็ด้านหลังก็คือต้องตัดอกด้วยเพราะมันเป็น ที่จับออกมาเพราะเวลาเราควงไฟเราไม่สามารถเอามือ แต่ว่าถ้าเราตัดแล้วเราก็เอามือ ควงไปได้เลย เราต้องพยายามคิดไอเดียของเราว่า จะเล่นยังไงให้เราเล่นบนรถเข็นได้จะควงยังไงให้เราแบบควงได้หลายท่าถ้าเกิดว่าเมื่อก่อนนะคือผมก็เคยควงนะพี่แบบว่ามีมีมีไอมีที่จับด้านด้านหลังใช่ไหมแล้วก็เราก็ต้อง แขนมันต้องกางออกแบบเนี้ย ใช่ไหมมันมันมันดูเหมือนผมดูกระจกมันมันไม่สวยไงแต่ว่าเวลาเราตัดออกเราก็เอาแขน แบบนี้ได้มันก็สะดวกผมก็ เรียนรู้มาเรื่อยๆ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 อะไรแบบนี้ครับผมอ่าพอซ้อมโคมไฟเสร็จแล้วก็ห้าโมงห้าโมงเย็นเราก็เตรียมตัวที่จะไป ทำการแสดงอะไรแบบนี้ครับผม
Market, we are Phoenix Fire Team. Everyone, if you want to looking fire show, you can come to sit at the front here, okay? But everyone, you have to sit down for look the show. Everyone also, we have a tip box. If you enjoy to the show, you can support us, okay? Uh, if you want to take picture with the fire, who want to have video, have beautiful video and beautiful picture, you can come at the front. We are Phoenix Fire Team and Ao Nang Landmark Night Market. Thank you very much for tonight. Hope we hope we will see you again tomorrow night. Thank you.
ครับผมครับวันวันนี้ฝนตกที่สุดท้ายแล้วครับผม น้องหนาน อ่านี่ก็เคลียร์ของอะไรแบบนี้ครับผมแล้วก็ก็กลับสตูดิโอครับจัดของก็จัด กลับสตูดิโอเลยครับผม วันหนึ่งปกติอ่าเฉลี่ยแล้ว บางวันก็ห้าที่หกที่ครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าฝนตกก็คือว่าสองที่สามที่ประมาณนั้นสามสี่ที่ครับ แล้ววันนี้ฝนตกก็เลยสามสี่ที่บางบางที่ก็โชว์ไม่ได้อะไรแบบนี้ อ่าอันนี้ก็คือเล่นอ่าเล่นกับ ผู้ชมครับผมหมายถึงว่าเล่นแล้วก็ ใครจะให้ทิปอะไรแบบนั้นนะครับคนละห้าสิบบาทหรือว่าคนละร้อยอะไรแบบนั้น ครับ ใช่
อย่างวันนี้ถือว่าตลาดนี้เยอะไหม
คนคนเยอะเยอะเยอะนะพี่คนเยอะแล้วก็ แต่ว่าคนคนที่จะมาเล่นนี้ก็เฉลี่ยว่าคืนละสิบกว่าคนสิบกว่าคนครับ กว่าคน คนนี้ก็เจออ่าที่ควงไฟที่ผมไปแสดงหน้าหาดครับผมผมก็เอาของเนี่ย ไปเอาของให้เอาของลงไปหน้าหาดเนี่ยครับผมแล้วก็เห็นเขาเดินเดินเดินมาแล้วก็ผมก็ยิ้มให้อะไรแบบนี้แล้วก็ยิ้มให้ผมด้วยแล้วผมก็ยิ้มให้เขาอ่าใช่แล้วก็เดี๋ยวผมบอกว่าอ่าจะมีโชว์ไฟนะไฟโชว์ไฟโชว์นั่งตรงนี้แล้วทีนี้เขาก็เดินเดินไปนั่งด้านล่างด้านด้านหาดนะครับผมและตอนที่ผมอ่า ลงไปลงไปด้านด้านล่างด้วยไปนั่งแล้วผมก็มองเขาแบบเนี้ยมองมองด้วยสายตาพิฆาตเลยเนี่ยมองด้วยยิ้มด้วยอะไรแบบเนี้ยแต่ทีเนี้ยตอนที่ผมโชว์ไฟพอโชว์ไฟแล้วตอนที่เล่นเล่นอ่าควงไฟกับอ่าผู้ชม ผมก็เรียกเขามาใช่อาสาสมัครเรียกเขามาครับผมตอนที่ควงผมก็คุยด้วย ชื่ออะไรอะไรแบบนี้ครับผมมาจากประเทศไหนอะไรแบบนี้เพราะผมบอกว่าผมอะ ชอบเขาอ่าชอบเขา แล้วทีเนี้ยเขาก็บอกว่าลองลองลองดูกันก่อนอะไรแบบเนี้ยลองดูกันก่อนแล้วพอคุยกันเรื่อยๆเขาบอกโอเคเป็นแฟนกันก็ได้แต่ว่าผมก็ ถามก่อนนะว่าโอเคไหมที่จะมีแฟนแบบผมเพราะผมนั่งรถเข็นนะจะรับได้ไหมอะไรแบบเนี้ย ใช่ไหมแต่ว่าเขาบอกว่ารับได้แล้วผมก็ถามเขาว่าเขาว่าต้องช่วยผมด้วยนะเขาจะโอเคไหมเหมือนว่าผมไปไหนเขาต้องช่วยผมยกรถเข็นอะไรแบบอันขึ้นรถอะไรแบบนี้เขาจะโอเคไหมเขาจะลำบากไหมเขาก็บอกว่า เรื่องเล็กๆครับผมเขาทำได้อะไรแบบเนี้ย ใช่ ก็คือนี่คือ ความรู้สึกความรู้สึกด้วยว่าที่การที่เขาพูดแล้วการที่เขาการกระทำด้วย ที่เขาดูแลผมอะไรแบบนี้ก็คือทำให้ผมอะรักเขา ผมว่าอยากไปหาเขาแต่ว่าผมบอกว่าผมว่าไม่มีเงินอ่าผมไม่มีเงินนะที่จะเดินทางไปค่าตั๋วเครื่องบินเพราะว่ามันต้องใช้ค่าใช้จ่ายสูง แล้วเขาบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาออกค่าเครื่องบินให้ ใช่ครับ ก็คือว่าเขาซื้อตั๋วเครื่องบินอะไรให้ผมก็ เดินทางไปหาเขา ครับแล้วไปอยู่กับเขา ประมาณเดือนหนึ่งครับครอบครัวเขาไปรับผมที่สนามบินเลยนะไปรับกับแฟนผมที่สนามบินเลยเพราะไปตอนแรกผมก็กลัวนะว่า เขาจะรับสภาพผมได้ไหมอะไรพ่อแม่เขาจะรับสภาพผมได้ไหมพี่ชายอะไรเขาอะไรแบบเนี้ยผมก็ กลัวกลัวอะไรแบบเนี้ยผมก็ถามแฟนผมนะว่า แฟนผมมาได้บอกพ่อแม่ไหมว่าผมอะ นั่งรถเข็น อ่าเพราะผมกลัวว่าเขารับสภาพไม่ได้อะไรแบบเนี้ยแต่พอพอไปจริงๆก็คือว่า เขาก็ happy ที่เจอผมอะไรเขาเข้ามากอดอะไรแบบนี้ผมอะไรแบบนี้ ใช่ครับ เขาโอเค อยู่แล้วเนี่ย คือยังไงอ่ะคือเขาบอกว่าเพียงแต่ว่าให้ดูแลลูกสาวเขาให้ดีๆอะไรแบบนี้ ใช่ ความแตกต่างครับอ่า ก็แตกแตกแตกต่างครับผมเพราะว่าที่สวิตเซอร์แลนด์ก็คือว่า อ่าการเดินทาง สำหรับรถวีลแชร์ก็สะดวกครับผมเมื่อเราจะขึ้นรถบัสก็คือว่าเขาก็จะมีแบบเป็นเป็นลิฟต์ลงมาให้เราก็ลุ้นขึ้นได้เลยแล้วเหมือนเป็นรถไฟเราก็ อ่าซื้อตั๋วในโทรศัพท์แล้วก็ เข้าไปแล้วก็ขึ้นได้เลยเพราะมันจะมีเป็นทางสำหรับรถวีลแชร์อะไรแบบนี้ครับผมสะดวก แล้วก็เหมือนไปในเมืองอะไรแบบนี้ครับเหมือนซูริกอะไรแบบนี้ครับผมก็คือว่าจะไปไหนก็คือสะดวกเลยเพราะมันจะเป็นทางสำหรับรถวีลแชร์ มาเป็นฟุตบาทอะไรมันก็ต้องมี สำหรับรถวีลแชร์ทุกที่เลยครับ ถามว่าใช้ชีวิตในไทยลำบากไหมมันก็ไม่ลำบากนะพี่ เพราะว่าผมก็ชินชินอยู่แล้วพี่ใช่ไหมผมว่าชินอยู่แล้วหมายว่าผมจะไปไหนมาไหนก็ ก็ต้องมีคน เหมือนไปนั่งเหมือนนั่งรถรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยครับผม ถามว่าผมอะ ขึ้นเองได้ไหมแล้วเอารถเข็นขึ้นเองได้ไหมก็ ขึ้นเองได้ครับผมเอาลงเองได้อะไรแบบเนี้ย แต่แต่ถ้าเกิดว่าไปไหนไกลๆอะไรแบบเนี้ยก็คือ มันต้องต้องมีมีผู้ติดตามไปด้วยอะไรแบบเนี้ย
สุภาพที่สุด
วันที่พลาดที่สุดครับ ตอนที่ไป ควงไฟที่ ที่มาเลเซีย ไปผมก็ผมอะได้ไปทำงานที่ไอมาเลเซียด้วยที่เกาะลังกาวีครับผมใช่ ตอนที่พลาดที่สุดก็คือว่าควงควงเป็นลูกโซ่เนี่ยครับ ก็โยน โยนไปไปไปโดนเอาหัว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 ลูกค้า ผู้หญิงด้วย ใช่แล้วก็ผมนี่ไหม้หมดเลยทำให้ พลาดมากเลยรู้สึกผิดมาก แล้วผมผมเขาเขาไหม้อะไรแบบนี้ผมก็ตกใจนะเพราะ เข็นรถเข็นไปก็ขอโทษเขาอะไรแบบนี้ครับเขาบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรอะไรแบบนี้ แต่ผมเห็นแล้วก็คือผมผมของเขาไหม้ไหม้เยอะมากอะไรแบบนี้ใช่ไหมพอบอกว่าไม่เป็นไรไม่ได้ก็บอกผมว่าไปหาหมอดีกว่าอะไรแบบนี้ เพราะว่า มันความรู้สึกผิดไอ้พี่แล้วมันมันยังไงมัน มันมันเสียใจด้วยที่ที่ทำที่พลาดแบบนั้นไป แล้วผมก็คิดคิดอีกมุมหนึ่งก็คือว่าผมว่าต้องฝึกให้หนักกว่านี้นะอ่าเพราะผมพลาดแล้วผมก็ ผมก็ไม่ได้หยุดที่จะแล้วคือผมก็ ฝึกหนักกว่าเดิมเลย เอาผมฝึกความแม่นความแม่นยำอะไรแบบเนี้ยฝึกหนักกว่าเดิมเลยครับ คือ หนึ่งคือความความชอบคือความสุขนะแล้วสองก็คือการได้โชว์ให้คนอื่นดู ว่าโอเคนะคนพิการอะไรรอดทำได้ไม่ไม่แพ้คนอื่นอะไรแบบนี้ครับผมใช่ เวลาผมไปเที่ยวอะไรแบบนี้เขาบอกว่าอ่าพิการแล้วทำไมไม่อยู่บ้านอะไรแบบนี้ใช่ไหมพิการแล้วไม่อยู่บ้านเนี่ยเพราะเมื่อเมื่อก่อนผม ยังไงอะผมก็ เพิ่งเพิ่งมาเพิ่งมาที่นี่ใหม่ๆใช่ไหมผมก็ไปไปเที่ยวไอ้ที่ที่โลตัสโลตัสแล้วจะขึ้นลิฟต์อ่าจะขึ้นลิฟต์อ่าบันไดเลื่อนครับผมใช่ไหม แล้วทีนี้ ก็ขอช่วยเขาอะไรแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็บอกว่าอะไรพิการแล้วทำไมไม่อยู่บ้านลำบากคนอื่นเขาอะไรแบบนี้ ตอนนั้นผมก็ ไม่ได้พูดอะไรพี่ไม่ไม่ไม่ได้พูดอะไรเพราะตอนนั้นก็ ยังไงเสียใจนิดนึงแต่เราพูดอะไรไม่ได้อะไรแบบ ผม เชื่อในตัวเองนะครับผมผมผมมั่นใจในตัวเอง เสียงคนอื่นนะครับผมเขาก็เขาก็บอกผมนะว่าผมจะทำได้เหรอจะควงได้เหรอไฟอ่ะอันตรายนะเพราะเขาไม่เคยเห็นนะอะไรแบบนี้ปัจจุบันนี้เหมือนว่าผมอะนั่งรถเข็นไปโชว์ควงไฟที่หน้าหาดเขาก็ถามว่านี่ควงไฟด้วยเหรอทำได้หรือนั่งรถเข็นทำยังไงอ่ะผมบอกผมควงได้ครับอืมแล้วพอหลังจากที่เขาดูการแสดงเขาว้าวครับผมเขาบอกว่าทำได้ไงเลยแบบนี้คำชื่นชมเยอะเลยครับพี่ทำเราทำให้คนอ่ะมีความสุขทำให้คนแฮปปี้เหมือนกับคนที่ท้อท้อคนที่ย่อท้อไปไปดูเราการแสดงไฟอะไรของเราเนี่ยคือเราเราไม่ยอมแพ้อ่าเราไม่ยอมแพ้ทำไมเขาต้องยอมแพ้ครับผมเขาก็บอกว่าปกติคนที่คนที่นั่งรถเข็นเขาอยู่แต่บ้านนะอะไรแบบนี้แต่เขาว่าเห็นผมว่าเอ้ยผมออกมาด้านนอกแล้วผมมาโชว์ความสามารถแบบนี้ให้คนเขาได้เห็นอะไรแบบนี้ผมเก่งมากอะไรแบบนี้ครับผมสำหรับผมนะผมเริ่มทำในสิ่งที่รักครับผมใช่เพราะทุกคนคือมีมีในสิ่งที่รักอยู่แล้วพี่ถ้าเกิดว่าเราทำในสิ่งที่เราไม่ได้รักมันมันก็ไม่มีความสุขนะครับพี่ใช่ไหมเหมือนว่าเราสำหรับเหมือนว่าเราควงกระบองไฟอ่าทำให้ผมมีความสุขแต่ว่าถ้าเกิดว่าผมทำอีกอย่างหนึ่งทำให้ผมไม่มีความสุขผมว่าไม่ทำไม่ไม่ได้ควงเก่งอย่างวันแรกคือทุกอย่างมันมีอุปสรรคมันต้องต้องฝึกฝนครับผมใช่ต้องต้องพลาดก่อนครับผมถึงจะเก่ง นี่พี่รู้ไหมรอยสักนี้ได้ได้มายังไง
อ๋อเออเออ
รอยรอยสักนี้ผมสักมาไม่ถึงอ่าห้าเดือนนะพี่
อ๋อ
ผมทะเลาะกับแฟนไง อ่าทะเลาะกันบกวันนั้นผมบกเขาไง
บอกทำไมอ่ะ
เขาทะเลาะกันเลยพี่ใช่เขาไม่มีเวลาคุยกับผมไงวันนั้นทะเลาะกันวันหนึ่งแล้วทีนี้ผมทะเลาะกันผมว่าไปสักเลยไปช็อตเขาหลังว่า fight for yourself ใช่ไหมถ่ายรูปส่งให้เขาเฮ้ยเขาเขาเขาไม่ตอบมาผมก็บล็อกอีกพอบล็อกอีกบล็อกประมาณ สามชั่วโมง ใช่ตอนแรก คิดไว้ว่าจะบล็อกเขานานๆหน่อยอะไรบล็อก ใช่ไหมให้เขาให้เขาฮ้ออะไรแบบนี้เขาไม่ง้อผมผมก็ unblock ถามก็โทรถามว่าเอ๊ะคุยอะไรถ่ายรูปส่งไปนะอะไรแบบนี้
แล้วเขาว่าไงคะ
เขาก็ บอกว่าผมบ้า <laughs> ผมบ้าอะไรแบบนี้ ใช่มาหมายว่ารอยสักก็เป็นชื่อของเขานะพี่
อ๋อ
ใช่เป็นเป็นชื่อของเขาเนี่ยชื่อของเขาชื่อของผมอืม ใช่แล้วก็ไอ้นี้ก็คือเป็นอย่างไรเป็นเอ่อ เป็นวันเดือนปีมันเป็นชื่อของเขากับของผม
นี่ถ้าทะเลาะกันได้เต็มตัวแน่
ชอบ เออทะเลาะกันเราไม่เต็มตัวเลยวะ
เดือนเดือนเดือนละเดือนละชิ้นเดือนละชิ้น
อีกนิดนึงถึงหน้าผากแล้วอะ
แต่เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
นึกว่านึกว่าเป็นอะไรเป็นสักตรงนี้นึกว่าเจาะคออะไรอย่างเงี้ย
เออแบบเฮ้ยแบบ วันแรกที่แบบลุกขึ้นมาจากเตียงกูจะต่อสู้กับความพิการเว้ย
เปล่า
อ๋อคือที่มาของรอยสักตอนแรกคิดอย่างนั้นอ๋อบางรอบเมีย
ทะเลาะทะเลาะ
พอทวิตชิบหาย